ครับสวัสดีครับพบกับผมลุงน้อยชาวไร่ ครับวันนี้มาหยดน้ำพริกกันนะ แห้งฝนไม่ตกไม่ยอมตกเลยนะ ที่ไร่ลุงน้อย เลยพอดีที่ขยักไว้ตรงนี้หน่อยนึง ที่ว่าจะปลูกถั่ว เลยก็เดี๋ยวให้น้ำพร้อมเลย เนี่ยนะกำลังให้น้ำอยู่ก็ประมาณอีกสัก วันสองวันแล้วก็มาหยอดนะ ได้สี่ร่องครึ่งนะเนี่ยได้ ถึงไม่ได้สี่ร่องครึ่ง ก็รองพื้นไปอะปูนขาวรองพื้นนะ ปูนขาวกับขี้ไก่ รองพื้นเพราะปรับสภาพดินเพราะดินช่วงนี้เขาจะใกล้ปลวกเนี่ยนะเขาจะไม่ค่อยดีนะทุกคนนะ พวกมันพริกก็ จะตายอะเหี่ยวตายนะจะไม่ค่อยโต ถ้าฝนดีๆอะนึงจะดีอะ อันนี้ก็เพิ่งหยดนะเพิ่งหยดได้ประมาณสัก ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะทุกคนเนี่ย ปีนี้ก็มีทำสาวช่วงนี้นะ ยังทำได้ไม่กี่แถวเลย ก็ว่าถ้ามีเวลาก็จะทำทางนี้ต่อเดี๋ยวดูกันนะว่าจะมีเวลาหรือเปล่า เพราะต้องไป เข้าไล่แปลงนู้นอีกนะทุกคนนะพริกลุงน้อยก็ประมาณนี้นะเนี่ย ก็เริ่มงามแล้ว เดี๋ยวก็ประมาณอีก วันสองวันเนี่ยนะเดี๋ยวจะมาฉีดฮอร์โมน เอานี้หยดอย่างเดียวนะยังไม่ยังไม่นั่น ยังไม่หยดปุ๋ยเพิ่มปุ๋ยเพิ่งหยดไป เดี๋ยวหนหน้าก็จะเปลี่ยนสูตรปุ๋ยนะ จะน่าจะเป็นเอาสูตรเสมอนะ สูตรเสมอมาหยดมั่ง วันนี้ก็เอาแมกนัมมานะ ท่อดังแน่นๆเลยนะ ท่อของช่างน็อตเสียงดังแน่นๆทุมๆดีจังเลย ลมแรงดีนะทุกคนเปลี่ยนวินนะ ก่อน หยดตรงโน้นลุงน้อยก็ไถนะ เร่งดังวีดวีดจังเลยนี่นะวินพัดลม ลุงน้อยก็น้ำใส่ถังไว้ด้วยนะ ก็ใส่ไว้เผื่อมาไล่เอาไว้ล้างหน้าล้างตา บางทีมาฉีดยาแล้วก็หยดน้ำต่อลุงน้อยก็เอาไว้อาบน้ำ เสียงก็ไม่ดังจนเกินนะท่อช่างน็อต อันนี้เป็นลูกแรกนะของลุงน้อยอ่ะ นี่นะแมกนัมเสียงดังก๊อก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 ข้างหน้านี่นะจะเป็นพวกเกี่ยวกับเฟืองหรือพวกปั๊มเขานะ ระบบของเขาจะดังอย่างนี้ อย่างนะทุกคนยังไม่มีอะไรเยิ้มนะ ยังปกติดี ฝนแรงนี้ก็ ประมาณสี่ ห้าวันห้าวันเต็มที่ห้าวันเราก็ต้องขยันมาหยด เดี๋ยวช่วงนี้ลุงน้อยว่าดินสวยๆให้ลูกพุขึ้นนะ เดี๋ยวจะเอารถไถนาเดินตามนะ เอาเข้าร่องเดี๋ยวค่อยๆไถ ลุงน้อยเกียมผ่านแล้วเกียมถอดผานเกียมอะไรเดี๋ยวกลับล้อนะกลับล้อข้างนึงแบบ เหมือนเขาไถร่องมันนะเดี๋ยวจะเอามาลองเนี่ย เพราะดินแน่นมากเลยจะเอารถปั่นก็ ก็จะแข็งแข็งจัดจะปั่นไม่ไหวนะเดี๋ยวใช้ รถตุ๊กดีกว่ารถไถนาเดินตามนะไถก่อนระเบิดดินก่อน ระเบิดเอาเข้า เอาดินเข้ามากลางเนี่ยนะทุกคนนะเอาดินเข้ามากลางแล้วเวลานั้นก็แหวะออกเดี๋ยวจะกลับใบผานลุงน้อย เดี๋ยวลองกลับใบผานดู ช่วงเดียวนี่ก็ค่อยๆเอาค้อมพอพริกยังน้อยอยู่ก็ยังหลบๆเอาได้นะ เริ่มจะออกสีเหี่ยวๆนะพอแดดเริ่มร้อนก็จะออกสีเหี่ยวๆแล้ว ตอนแรกลุงน้อยว่าจะหยดพรุ่งนี้เลยรอรอไม่ไหวนะทางนู้นดาหญ้าเสร็จ ตรงริมป่ามานะยะดาหญ้าเสร็จปั๊บลุงน้อยก็ต้องรีบหยดเลย เพราะเขาเหี่ยว บ่ายๆเนี่ยเขาจะเหี่ยวมากเลย ไฟแรงนะทุกคนนะ ของลุงน้อยก็ แซดทีก็เปลี่ยนแล้วนะวินพัดลมอะเปลี่ยนแล้ว แล้วก็ อาร์ ที ร้อยสิบ อันนั้นก็เปลี่ยนแล้ว แต่ไฟยังไม่ได้ลองนะ แซดทีก็ยังไม่ได้ลองต่อนะเดี๋ยวจะลองต่อ เอามาใช้แบบ magnum นะสบายนะ ลุงน้อยมาไล่เมื่อเช้าก็มา มายังไม่แจ้งดีลุงน้อยก็ติดไฟมาตลอด ไม่ต้องใช้ไฟหม้อใช้ไฟรถนี้โอ้แจ๋วเลยทุกคน ก็เดี๋ยวลองแซดทีอีกคันถ้าแซดทีไฟพอก็โห สบายทีนี้ลุงน้อยไม่ต้องใช้ไฟหม้อเลย ก็เสียงยังใช้ได้นะเสียงหอบเสียงอะไรก็ยังดีอยู่ ปีกว่านะทุกคนเครื่อง ก็เดี๋ยวดูความทนของเขา จะอยู่ได้กี่ปีนะ ครับวิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ลุงน้อยชาวไร่ด้วยครับ ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ